อ๋อทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอเค ห้ามเหยียบอันนี้ ห้ามเหยียบอ้า โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ผม ukeuke นะครับผมกับเกม มินิเวิล Block Art นั่นเองนะครับผมวันนี้นะฮะผมจะมารีวิวแบบแบบก็ไม่ใช่เชิงรีวิวจะมาแบบ preview มาเล่นให้ดูนิดๆหน่อยๆนะครับช่วงนี้จะเป็นการนำเสนอ map เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมทั้ง live ทั้งคลิปนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ map ที่ผมจะมานำเสนอก็ชื่อว่า Castle Parkour V2 นะครับผมเป็นปากัวในปราสาทนะครับผมเป็นเวอร์ชั่นที่ 2 แล้วนะครับผมใครที่อยากไปเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งเลข UID ไว้ให้นะครับที่หน้าจอเลยนะครับผมมันจะค้างอยู่ตลอดเวลาเลยนะเป็นกรอบให้เลยอย่างแบบง่ายๆเปิดดูณเวลาไหนน้องๆก็สามารถเข้าไปได้อะนะโอเคมาเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผมเราไปกันเลยดีกว่าวันนี้จะเป็นทางเข้าหมู่บ้านโคมไฟ บ่อบัวเป็นพิษห้ามตกลงไปเด็ดขาด ขอให้โชคดีกับภารกิจอะไรวะ โอเคไปก็ได้อ๋อบ่อบัวเป็นพิษนี่ฮะ บ่อบัวเป็นพิษบ่อบัวเป็นพิษไม่กลัวไม่กลัวโอ๊ย อ๊ะ เรียบร้อยแตกหนึ่ง <laughs> โอเคเอาใหม่ ไปได้อยู่ไปได้อยู่ โอ้ชิต ไอ้พวกนี้คือแบบเจ็บบอยมันเป็นหนามใช่ไหม โอเคไม่เป็นไรได้อยู่ โอ้ย เรียบร้อย ขนาดด่างง่ายๆผมยังแตกเลย <laughs> โอ้ย เรียบร้อยครับเหลืออะไรแล้วครับผม ฮึบฮึบ ไปครับค่อยๆไปครับค่อยๆไปครับ โดดโดดอย่างเซียนโดดอย่างเซียนโอ้ย วันนี้ก็พรีวิวแค่นี้แหละครับ <laughs> อยู่ได้แค่ด่านนี้นะ ไปต่อบ่ได้นะตื่นแล้วตื่นแล้ว เอ้ยตื่นแล้วอะไรวะเฮ้ยจะถึงแล้วเยี่ยมมาไปต่อไปเอ้ามีอีกเหรอ เฮ้ยแต่อันนี้มันมีเถาวัลย์อ่ะ มันก็ได้อยู่หรอมั้ง เฮ้ เฮ้ ค่อยๆไป มีเถาวัลย์ก็ค่อยๆไป โดดพลาดก็คือยังปีนได้อะตรงนี้ แต่มันสามารถโดดถึงได้เลยนะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยถึงเว้ย <laughs> เกือบ หล่นรูอยู่เหมือนกันนะเมื่อกี้อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือด่าน กระโดดแบบ หนังจีนกำลังภายใน ฮึบ เกือบแล้วกู เรียบร้อยเตะ <laughs> มันต้องโดดแบบเฉียงๆอะทุกคน โอ้ย มันต้องตั้งหลักนิดนึงอะ บางทีมันชอบวิ่งไม่ติดไปเกมนะ ฮึบ ฮึบ อุ้ยชอบเบิ้ลชอบโดดเบิ้ล ฮึบค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไป ทีละขั้นทีละขั้น ทีละขั้นทีละขั้น ฮึบค่อยๆไปจะถึงแล้วจะถึงแล้ว จะถึงแล้วไม่นะ ไม่นะถึงแล้วเย้ <laughs> ผ่านแล้วจ้า save ครับ มีแค่นี้เหรอ easy easy กันโอ้ยต่อไปเป็น ตารางหมากรุก จริงๆเราก็กระโดดแบบเฉียงอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันก็น่าจะถึงนะ ถูกไหม ไอ้แค่อย่างน้อยเราก็แค่ไม่เดินตรงอ่ะ เนี่ย แค่ได้ถึงแล้วโอ้โห easy จัดโอ้โหอันนี้ เริ่มยากละ อันนี้แบบ เริ่มฝึกกำลังภายใน <laughs> กำลังภายในไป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 ให้ผ่านได้ไงวะ มัวจัด หาสวิตช์ในห้องเก็บของใต้ดินติดไฟสัญญาณเนลิเทียมเพื่อเปิดประตูหมู่บ้านโคมไฟจีน ไปไงอะ ห้องเก็บของใต้ดินนะนี่ไงนี่ไงเนี่ย อุ้ย มีให้เล่นแบบลึกลับซับซ้อน โอ้ my god กล่องเยอะชิบเป่ง ต้องหาหมดนี่จริงเหรอ ต้องรีบมีเวอะ เจอแล้วว้าว มานี่ครับสวิชแล้วไปเปะตรงไหนเอ่ย ข้างบนหรือเปล่าไปข้างบนมั้ง น่าจะอันนี้แหละ อ้าว นี่ไงอู้ เปิดอย่างนี้เลยเหรออย่างเท่มาครับ ไปต่อ บ้านหอโคมไฟจีนกระโดดข้ามไปตามทางที่ยังมีเหลืออยู่บ่อบัวเป็นพิษระวังด้วย มีเหลืออยู่ก็อันนี้สินะ เฮ้ย เฮ้ย ไงต่อ รอบๆไม่มีทางไปแล้วขึ้นไปบนหอคอยเพื่อหาทางไปต่อได้ครับ เฮ้ยแบบนี้ทำดีจัดอ่ะผมบอกเลยโคตรดี ขึ้นไปบนหอคอย แล้วก็ ทางนี้ นี่ไงนี่ save โคมไฟจีนมีมากพอที่จะไต่ไปถึง น้ำพุน้ำหอมได้อ๋อตรงนั้น นี่เหรอ โอ้โหไกลจัด อุ้ย โหไกลมาก อุ้ยไกลไกลเกินไปไงอะ อุ้ยได้อยู่ ฮึบ โอเค โอเคอย่างน้อยก็ถึง <laughs> เฮ้ย โอ้ยขึ้นไงวะเนี่ยเอาทางนี้ไปครับ อันนี้ดูโฆษณาอะไรไม่รู้ไปวิ่งถึงแล้วปราสาท ไม่มีอะไรเขียนอะไรวะตรงนี้ นี่อะไรอะ สวิตช์เปิด สะพานถูกเก็บไว้อย่างดีที่หอคอย7ชั้น ฝ่าด่านไปเอามาติดที่ไฟ ฝ่าด่านไปฝ่าด่านไหนอะหอคอย7ชั้นเอาหมายถึงอันนี้เหรอ ต้องไปตรงนี้แล้วก็มาเสียบสวิตช์แล้วก็เปิดทางไปตรงนู้นต่อโอเค ประมาณนี้อุ้ยแบบนี้น่าสนใจนะผมว่ามันดูมากกว่าการเล่นปากัวคือมีอะไรให้เราทำมากเยอะมากเลย โอเคมีสวิตช์หอคอย7ชั้น save ก่อนแล้วก็ขึ้นหอ ทางนี้แหละ ฮึบ เขาเขียนอะไรไว้ตรงนั้นหรือเปล่า ช่างมาเถอะนะ ฮึบ ฮึบอ้า ฮึบ โอเคถึง วู้ฮู้ อะไรอะชั้น2ห้องทางเดินหนาม โอ้ โอ้ ไปแล้ว อุ้ยเกือบตายกินยาก่อน กินยาอะไรกินนมปังเพิ่มเลือด เรียบร้อยเลือดเต็มไปชั้น3ชั้น3มาแหละแรงผลักลึกลับ แรงผลักอะไรวะ อุ้ย นี่อะไรอ่ะ อุ้ยไปทางไหนอ่ะ ไปทางไหนเนี่ย ไปทางไหน ไปไงอ่ะขึ้นไงอ่ะ อ๋อทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอเค ห้ามเหยียบอันนี้ ห้ามเหยียบอ้า มันไม่เหยียบไม่ได้เปล่า อ๋อ โอ้ย มันคือมันผ่านอันนั้นได้เว้ยอันแรกอะ แต่อันต่อไปอะ อ๋ออย่างนี้อย่างนี้ โว้วโว้วโว้ เย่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 ผ่านแล้ว ห้อง4ห้องลอยตัว อ๋อนี่เหรอ แค่นั้นนะ เอ๊ะ ต้องขึ้นไง หรือต้องลอย ข้ามไปตรงนั้นเลย ชัวร์ ชัวร์เลยฮึบไม่ถึงมันงั้นมันต้องอย่างนี้ ฮึบ มันต้องอย่างนี้ว่าแล้วเชียวอันนี้อะไร ธนูแสงห้ามเหยียบอีกแหละผมรู้ผมรู้ผมรู้ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบปึมปึมอะไรยิงไม่โดนว้ายยิงไม่โดนอ้าว ชั้นที่6ห้องโถงพรมแดง ห้องโถงพรมแดง อ๋อมันจะค่อยๆยิงแล้วค่อยๆยิง อ๋อแล้วแค่มายืนตามจุดแดงแบบใจเย็นๆแล้วเราก็จะไม่ตาย ไปแล้วรอด อันนี้อะไรครับสวิตช์ถูกเก็บไว้ในกล่องด้านบน นั่น นี่ไปเอาแล้วกลับไปทางประตูน้ำกันเถอะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยช่างมันแล้วกันเดินเดินชนชนไปนั่นแหละไม่ตาย โอเค เอามาได้แล้ว กินยาเพิ่มเลือด กินยาเพิ่มเลือดแล้วเดินลงมา แล้วลงไงอ่ะ อ้าวแล้วกลับไงอ่ะ อ๋อนี่ทางลงอยู่นู้น ห่วย นี่ทางออกโอ๊ย ชิบหาย เผลอไปกดวางเฉยเลยอ้าวถูกไปได้ <laughs> ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วบั๊กเรียบร้อยครับผม ตายแล้วทุกคน สวยแล้วทุกคน เราไปต่อไม่ได้ ถ้าใครอยากรู้ว่ามันไปต่อยังไง ก็แนะนำว่าให้เขาไปเล่นกันเองนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นแผนแหละพี่แกล้งวางเพราะว่าพี่จะได้ให้น้องโดดเข้าไปเล่นกันเอง <laughs> โอเคครับผมวันนี้ก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมอย่าลืมเป็นกำลังใจให้นะครับแบบน่าจะเป็นยังไง ไงก็ฝากด้วยนะครับบอกเลยว่าแบบนี้สนุกมากๆเลยนะครับพี่บอกเลยว่าโคตรมันเลยนะพี่รู้สึกว่าเขาทำดีมากๆเลยมีการบอกนู่นบอกนี่บอกนั่นค่อนข้างโอเคนะแล้วก็ไม่น่าเบื่อนะครับผมใครที่สนใจก็เข้าไปเล่นกันได้นะครับผมวันนี้ลากันก่อนนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับผม